สวัสดีค่ะ ก็มารีวิวของที่ซื้อจากร้านทวันนะ ก็คือแบบสับสนกับการที่ก็ไม่ว่างที่จะไอ้นี่คลิปเท่าไหร่เนาะ ก็เพิ่งได้ลงคลิปวันนี้ค่ะ ก็คือเราส่งของอะ่ะ แล้วก็จะส่งสไลม์ไปให้เพื่อนด้วยที่นนท์เฮ้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่เราเคยเจอมาอุ๊ย ค่ะ แล้วก็ไปซื้อร้านทวันมาวิทยาที่ตลาดเอกอยุธยานี่แหละ แต่ว่าเราจะมาบอกว่าเราซื้อมานิดเดียวนะวันนี้ ก็คือซื้อแค่มาพอออเดอร์ เพราะว่ากาวก็เหลือแค่อย่างละสองแล้วนะ กาวน้ำใสหนึ่งกาวน้ำข้นสองก็คือเหลือเท่านี้แล้วนะที่เราจะรีวิว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกาว กาวน้ำใส กาวน้ำข้นไซส์กลางนะคะ ก็คือเราไม่อยากซื้ออะไรมาเยอะแยะว่าแล้วเราก็จะมาแบบว่า มีสีเพิ่มมาสองสีก็คือเป็นสีเรืองแสงนะ ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นสี อันนี้จะเป็นสีอะไรอะไม่แน่ใจ มันออกส้มปะส้มส้มเนาะใช่ไหมอะส้มไหมส้มอันนี้ชมพู